น้อมมา คำนับนามารับ คำพรก็จากลูกพระ เสียก่อน เป็นพร รำพัน ให้ท่านมีโชคไปถึงโลกพระจันทร์ให้มีเรือนะกำปานวิ่งไปไทเป ให้รวยแหวนเพชร สัก700กะลัด ให้มี สมบัติ ให้มี สมบัตินาจนท่วมบอมเบย์ก็หรือจะ หากิน ในที่ ทะเลก็ให้มีเรือ ตังเกก็เรือเม เรือยนต์ หรือจะ หากิน ในทางทำลาย หรือไถนาก็ขอให้ได้ข้าวปลา เอาไว้เรือขาย ให้รวยบ่าวข้า ช้างมาวัวควายให้เป็นเจ้านายก็คือชื่อ หรือชา อายุ ยืนยง อายุยืนยงให้โยมคง สักร้อยนิยารู้ถอย เสียจนแก่เท่า วันนะ ของพุทธให้โยมประโดด แสงดาวสุขา จงเข้า นิยาง รำเคน ขออภัยญาติโยมด้วยนะ ซุ้มเสียงอาจจะไม่ค่อยดี ป่วยมานานแล้วโยม ว่าโอกาสนี้ตัวอาตมา มีนาม สมญา สมมุตินาที่ทรงได้ยกเอาท้า มนะ ได้ยกเอาธรรมนะขึ้นมา ดำรงว่าแทนเอกง พระศาสดา ไม่คิดจะช่วยกันมั่งเลยเนาะ
ลบ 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 หนึ่ง สอง